สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมิถุนายนนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ดีมาได้เลยนะครับ วี ที Market กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for you ครับเทรดสุดปังรับทิปสุดฟินเทรดดีมีรางวัลลุ้นรับรางวัลมูลค่ารวมกว่า ห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ผู้สนับสนุนใหม่ครับ เอ ที เอฟ เอ็กซ์ เทรดด้วยกันในวันนี้รับ cashback คืนคืนสูงสุด สองพันห้าร้อย เหรียญเลยทีเดียวแล้วก็ เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์และโปรโมชั่นประจำเดือนครับโบนัสเงินฝาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียว สวัสดีนักลงทุนครับในวันนี้เราพาทุกท่านมาชำแหละนะฮะสามผลกระทบที่เกิดขึ้นหลังจากเฟดขึ้นดอกเบี้ยแรง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หลังจากเงินเฟ้อเดือนพฤษภาคมพุ่งทะยาน แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ สูงที่สุดในรอบ สี่สิบ กว่าปีทำให้เกิดความคาดหมายว่าความตั้งใจเดิมของธนาคารกลางสหรัฐที่จะขึ้นดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คงเป็นไปได้ยากแต่น่าจะปรับขึ้นมากถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในสุด ซึ่งในที่สุดแล้วนะครับการประชุมของเฟดก็เป็นไปตามคาดครับธนาคารกลางสหรัฐมีมติขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนับว่าเป็นระดับสูงที่สุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ส่งผลให้อัตราดอกเบี้ยโดยรวมไปอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หากดูจากแนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยของคณะกรรมการรายบุคคลหรือว่า dot plot บ่งชี้ว่าเมื่อถึงสิ้นปีอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และก็ปีหน้า สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับสูงสุดนับตั้งแต่ปลายปี สองพันเจ็ด เพิ่มขึ้นจากเดิมถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พร้อมกันนี้ได้มีการปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี ในปีนี้ลงเหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดและก็นักลงทุนนะครับคาดหวังว่าจากนี้ไปจนถึงต้นปีหน้าธนาคารกลางสหรัฐน่าจะขึ้นดอกเบี้ยประมาณ เก้าถึงสิบ ครั้งทำให้อัตราดอกเบี้ยเบ็ดเสร็จจะอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ โดยการประชุม สาม ครั้งถัดไปจะขึ้นอย่างน้อยครั้งละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามครับแถลงการของธนาคารกลางสหรัฐยังให้ภาพเศรษฐกิจในทางบวกโดยระบุว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยมีการเร่งตัวขึ้นในอัตราการจ้างงานนะครับก็มีความแข็งแกร่งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาแม้ว่าไตรมาสแรกกิจกรรมจะชะลอตัวลงไปบ้างก็ตามส่วนเงินเฟ้อยังสูงขึ้นสะท้อนให้เห็นถึงความไม่สมดุลระหว่างอุปสงค์และอุปทานทางด้านของนายเจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐก็มีการแถลงหลังการประชุมว่าชัดเจนแล้วว่าการขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการขึ้นมากผิดปกติและตนไม่คาดว่าการขึ้นขนาดนี้จะกลายเป็นเรื่องธรรมดาส่วนการประชุมเดือนกรกฎาคมน่าจะมีการปรับขึ้นระหว่าง ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามครับการตัดสินใจจะปรับขึ้นเท่าใด มันจะขึ้นอยู่กับการประชุมในแต่ละครั้ง และก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และข้อมูลในขณะนั้น เพื่อให้เงินเฟ้อดีขึ้น แต่เฟดตั้งใจจะสื่อสารความตั้งใจอย่างชัดเจนให้มากที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ ตลาดหุ้นสหรัฐตอบสนองในทิศทางแดนบวกนะครับ หลังจากที่มีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ บรรดานักวิเคราะห์ชี้ว่าการขึ้นดอกเบี้ยอย่างดุดันของเฟดอาจจะส่งผลกระทบต่อโลกใน สาม ด้าน คือ หนึ่ง อาจจะทำให้เศรษฐกิจโลกถดถอย สอง กระทบต่อการตัดสินใจของธนาคารกลางอื่นๆ สาม ผลกำไรของบริษัทต่างๆจะลดลง คุณคริสติน่าฮูเปอร์ นักกลยุทธ์ตลาดโลกของ Invesco ระบุว่า ในระดับหนึ่งถือว่าเฟดคือธนาคารกลางโลก ความเคลื่อนไหวของเฟดเพื่อควบคุมเงินเฟ้อสูง อาจจะทำให้เศรษฐกิจถดถอย อย่างไรก็ตามครับ ความคาดหวังนะฮะ ที่ว่าเฟดจะประสบความสำเร็จในการชะลอเศรษฐกิจลงอย่างนุ่มนวลหรือที่เรียกกันว่า soft landing โดยไม่ทำให้เศรษฐกิจถดถอยนั้น ด้วยการขึ้นดอกเบี้ยมากในระดับที่พอเพียง โดยอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลในแต่ละช่วงครับ คุณสตีเฟนโมเนีย ประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนของนะครับผม แบนเก้แลมบาร์ดโอเดียเขาได้กล่าวไว้ว่า ถ้ากับผมอ่านชื่อผิดต้องกราบขอประทานอภัยนะครับนักลงทุน เขากล่าวว่าการที่ธนาคารกลางสหภาพยุโรปหรือว่า อี ซี บี เรียกประชุมฉุกเฉินก่อนหน้าที่เฟดจะประชุม สะท้อนให้เห็นถึงความกลัวว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยมากถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะกระทบต่อสินทรัพย์เสี่ยงในตลาด และก็จะทำให้ตลาดพันธบัตรในรัฐบาลยุโรปนะครับมีความแตกต่างกัน ถ้าภาษาอังกฤษเราเรียกว่า fragmentation คุณคาเอ่อคุณคาร์เทนเบนสกี้หัวหน้าทีมเศรษฐกิจของโลกนะครับผมดอยแบงค์ เขาได้ระบุเอาไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงท่าทีของเฟดไปสู่การขึ้นดอกเบี้ยอย่างดุเดือด อาจจะมีผลต่อการตัดสินใจของผู้วางนโยบายในยุโรปเลยนะครับ ซึ่งหมายความว่าเราจะได้เห็นเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น และทำให้ยูโรอ่อนค่าลง เพิ่มแรงกดดันต่อเงินเฟ้อของยุโรป ซึ่งเป็นเรื่องที่ อี ซี บี กังวล ดังนั้นน่าจะทำให้กรรมการสายเหี่ยวของ อี ซี บี ผลักดันการขึ้นดอกเบี้ยมากกว่าที่วางแผนเอาไว้เพื่อควบคุมเงินเฟ้อครับ คุณกายสเตีย หัวหน้าตลาดเกิดใหม่ของ Societe Generale ให้ความเห็นว่าหากเศรษฐกิจโลกถดถอย สิ่งที่นักลงทุนต้องระวังก็คือผลกำไรของบริษัทต่างๆ จะลดลง ตอนนี้เนี่ยมีแนวโน้มมากขึ้นที่เศรษฐกิจโลกจะถดถอย เนื่องจากปัญหาหลายอย่างสมทบเข้ามา ทั้งปัญหาห่วงโซ่อุปทานอุปแล้วก็ในส่วนของตัวต้นทุนที่มันสูงขึ้นด้วย จากสงครามรัสเซียและยูเครน การแยกกันนะครับผมในเชิงของภูมิรัฐศาสตร์ของหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเลย นี่คือบทความนะครับนักทุนจากประชาชาติธุรกิจนะครับ ต้องกราบขอประทานอภัยครับ มี สะดุดไปบ้างนะครับ เล็กน้อย ขอบคุณครับ